พี่แป๊ะบรรยากาศ
โอ้โห
มีทางเข้าล็อกสามครับ
ก็แฟนมวยครับก็ต้องดูครับต้อง เผื่ออยากจะไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆก็ไปกันได้นะครับ
ใช่แล้ว
วันอังคารวันศุกร์และก็วันเสาร์นะครับ
เอาละเบรกนี้ยังมีอีกหนึ่งคู่ครับคู่ที่ห้าของรายการ หนึ่งเทพ ซากามิพบกับกุศกรน้อย ส.จุลเสนครับ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ โอ้พิกัดนี้หนึ่งเทพได้เปรียบรูปร่างเยอะทีเดียวครับ
อ่าซากามิส่งเข้าประกวดคนที่สองครับคนนี้
นี่แกไปนอนทับอะไรมาครับเนี่ย
<laughs> หนังสือพิมพ์มั้งยังไม่แห้งหนังสือพิมพ์อ่าหนังสือพิมพ์เปียกน้ำ
<laughs> เปียกน้ำด้วย
อ่า
เปียกหมึกไม่ได้เหรอ
ก็น้ำแล้วหมึกมันก็กระจายไง
อ๋อนะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ามาดูฟอร์มหลังสักนิดครับหนึ่งเทพเนี่ยสามฟอร์มหลังดีเหลือเกินพี่แป๊ะ
<laughs> ครับ อืม
ชนะรวดเลยครับ ชนะคะแนนวิสาเล็กซีทามดิสคัฟเวอรี่ชนะคะแนนเก่งกล้าปอเปโก้ล่าสุดชนะคะแนนเมทีสจต้อยแปดริ้ว
ครับ
ส่วนกุศกรน้อยสามฟอร์มหลังแพ้คะแนนวันฉลองสิทธิ์เจ้าน้องจากนั้นก็ดีต่อเนื่องครับ
ครับผม
ชนะน็อกประกายเพชรซากามิล่าสุดชนะคะแนนหยกเพชรยอดอัศวินทรานสปอร์ตครับ ประกายเพชรซากามิเสร็จกุศกรน้อยมาแล้ววันนี้ส่งหนึ่งเทพมาล้างตา
ครับกรรมการธนงพุ่มพานิชครับเป็นผู้ห้ามบนเวทีและนี่ทนายต่อยครับ
สมบูรณ์รู้เต็มเวทีด้านหลังไม่ต้องบอกว่าใครครับ
ครับ
ต้องบอกไหม
บอกหน่อยนะ
วิชัยราชานนท์ครับ
อืม ก็แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เห็นด้านหลังก็ทราบแล้วนะฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิก
เอาเลยครับ ใช่
ที่ไหนแอตแลนตาใช่ไหม
รุ่น แอตแลนตาปีหนึ่งเก้าเก้าหกครับรุ่นเดียวกับสมรักคำสิงห์ครับ
ครับ นี่ครับวันนี้บรรยากาศโอ้โหคึกคักทีเดียว เวทีสีสันสวยงามไฟสว่างทุกดวงครับ
มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
นี่แหละครับแลกกันแล้วครับอุ้ยกุศกรน้อยครับแม่บอกเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ บอกว่าเสียเปรียบรูปร่างก็จริงแต่จะอาศัยความคล่องแคล่วความรวดเร็ว
ครับ เสียเปรียบรูปร่างเยอะจริงๆนะเลทเปิดขึ้นมาเนี่ยเสมอหนึ่งเทพครับ ผ่านไปสองยกเป็นทางด้านหนึ่งเทพได้เปรียบสามต่อสอง
อืมโอ้ยโดนเข้าไปครับแม่ โดนเตะเจาะยางแล้วมีหมัดหนึ่งสองตามไป
สกอร์น้อยเดิน เดินเข้าหาเอ้ามีหมัดละโดนแข้งกันเลยแข้งมันถึงก่อนหมัดครับ
เดี๋ยวต่อไปนี้เราต้องเก็บ ข้อมูลไว้แล้วนะใครโดนน็อกคนแรกใครแตกคนแรก
ไปแข่งแฟนมันแท้
<laughs>
เอาแข้งซ้ายครับหนึ่งเทพ กุศกรน้อยก็มีแข้งเหมือนกัน
อืมแข้ง
นี่ครับความรวดเร็วนี่เห็นชัดเลยว่าเร็วกว่าครับกุศกรน้อย
กับ
แต่ถ้าเบียดเบียดบดบดไปไปไปต้องดูเลยหนึ่งเทพใหญ่กว่าแล้วครับ โอ้กุศกรน้อยนี่ขยับเข้าหาเลยครับเดินขู่ครับ เอาแข้งขวา ประกบในหนึ่งเทพว่ายังไงครับ ไม่ได้แยกครับแยกออกมา
ยังเดินเข้าหาครับ กุศกรน้อย หนึ่งเทพนี่แม่ รอดักอย่างเดียวครับ แต่ดูครับ นี่แหละครับแม่
โอ้ยทำมุดอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ โดนเต็มแข้งเลย กุศกรน้อยอ้าวโดนหมัด
ยังครับแม่
โอ้ลูกนี้เอาเสียวเลย
<laughs>
ยังครับยังไม่หล่นครับหนึ่งเทพพลาดไปนิด โอ้เกือบจิตแจ่มใสแล้วไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ <laughs> หนึ่งเทพต้องเดินแล้วครับ พยายามเดินแต่แม่เดินยังช้าอยู่ครับ
ครับ
พยายาม หาจังหวะที่แน่นอนครับรอ น่าแต่อย่างนี้รอไม่ได้ครับหมดยกที่สาม
โอ้โหผ่านสามยกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ทางด้าน กุศกรน้อยครับได้เปรียบเจ็ดต่อสี่เมื่อสักครู่นี่
กลับครับ พลิกกลับมาได้เปรียบครับ
กลับมาเพราะน้องเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เพราะเมื่อกี้นี่พี่แป๊ะสู้ราคาหน่อยครับ
<laughs> ผมขออยู่เฉยๆดีกว่าครับ
ร้อยละบาทยังต่อคิดดู
อ่ะมาดูครับยกที่สี่ต้องเดินแล้วครับต้องเร่งเกมนะครับหนึ่งเทพซากามิ
ครับ
กุศกรน้อยสู้ครับสู้นายกันแล้วครับ ลัดใต้ปีกหนึ่งเทพ โอ้โหกุศกรน้อยแม่ ต้องแก้ด้วยกันกอดรัดเข้าไป เอาเลยครับแรกครับโอ้ย ต่างคนต่างโดนครับ อุ้ยโดนเข่าเข้าไปแม่มีสะดุ้งครับหนึ่งเทพ โอ้ย แม่ทีต่อทีดูแล้วหนึ่งเทพ มีสะดุ้งให้เห็นนะครับ แต่ก็ยังเอาคืนได้ครับจังหวะนี้แต่ดูกุศกรน้อยครับ แม่ ปริมาณนี่แกเยอะครับ แกรวดเร็วกว่าแกคล่องแคล่วกว่าครับอุ้ยโดนเข้าไปอีกทีหนึ่งยังมีโต้ครับหนึ่งเทพ
อุ้ยมีศอกซ้ายดักเอาไว้ด้วย
แม่
กุศกรน้อย จับได้แล้วยังไงยัดเข่าเข้าไปครับ
เอาแล้วครับพยายามจะสลัดให้หลุดครับกุศกรน้อย แม่
หนึ่งเทพนี่ใช้ใหญ่บทแล้วตอนนี้ครับพี่ปะ
ครับผม เดินครับแม่แต่กุศกรน้อยก็ไม่หนีครับปักหลักแรกแล้วครับ
โดนเข้าไปเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่โดนครับเจ้าแนนกุศกรน้อย เอาเข้าวงในอีกรอบหนึ่งเทพเป็นประเภทเหลี่ยมดีด้วย แต่ต้องทำให้น้องเจ็บนะครับ หรือไม่ก็ต้องเสียอาการ เอาจับได้จับได้ตีเอาซ้ายตีซ้ายสองดอกครับ ยังมีคืนโอ้เสียสองคืนสองครับกุศกรน้อย เอาครับ เดินครับเดินต่อหนึ่งเทพอืแต่ดูของคอได้กุศกรน้อยก็ตีสู้เหมือนกัน
ครับ
แยกออกมาครับ
ทำได้ดีเหมือนกันครับยกนี้หนึ่งเทพอุ้ยขวาลูกนี้เอาคืนได้ไหมกุศกรน้อยโดนหักล้มลงไปอีกครับ เอาละครับอย่างนี้
มีมีมันครับแบบนี้มีมันครับ
เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
มีเหลืองเลยทีเดียว
<laughs>
หนึ่งเทพถอยมาตั้งรับ เดินทำต่อขวาไม่โดน บีบหัวใจจริงๆเกม
แม่ หมดยกที่สี่ครับ
แล้วสู้กันแบบนี้ต้องฉิงชิงดำครับพี่แป๊ะ
ครับผมเป็นยังไง
สถานการณ์นี่หมดสี่ยกครับเป็นกุศกรน้อยยังได้เปรียบสามต่อสองเท่านั้นครับ
ครับผม
ยังไม่ไกลยังไม่ไกล
อ่า ต้องมาลุ้นกันยกสุดท้ายอีกแล้วครับ อ่านี่ครับบรรยากาศภายในเวทีโอ้โหดูครับล็อกสองนี่ เนืองแน่นไปด้วย บรรดาผู้นิยม ที่กล้าได้กล้าเสีย มาว่ากันต่อครับยกสุดท้าย
เอาละหนึ่งเทพจะพลิกกลับมาเป็นผู้กำชัยชนะได้ไม่ได้ครับ
ทนายต่อยโบกต้องให้หนึ่งเทพเดินแล้วครับ แม่มีเสียงมาด้วยครับ
เอาคู่นี้
อ้าวจะไปยังไงครับต้องดูครับ กุศกรน้อยนี่ประคองเกมนะครับตอนนี้
เอา โอ้โหแขนขวาครับหนึ่งเทพยังติดบัง
ยัง ยังเก็บเอาไว้ได้ครับผลักเข้าไปแม่ยังบังไว้ได้ครับกุศกรน้อยเอาคืนครับ อือหือ
เดินต่อครับหนึ่งเทพยังไม่พอต้องขออีกสักที จอมโหดนี่แข่งเสร็จไปแล้วชกเสร็จไปแล้วมาเชียร์ด้วยครับ
ครับ
กุศกรตอนนี้นิ่งๆนะเอาขวามาโอ้ยลูกนี้เต็มท้องเลย
เอาแล้วครับต้องเอาคืนแล้วครับกุศกรน้อย อุ้ยนี่ครับยังได้ครับลูกนี้แต่ก็หนึ่งเทพก็ชูมือบอกไม่มีอะไร เอาละครับต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับตอนนี้
อ้าว จะออกไหนครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้หนึ่งเทพพยายามจะเร่งครับ แต่ไปโดนเข่าช็อตนั้นนี่
แม่ไปเลยครับยอมเลย
ยอมครับ
กรรมการธนงภูมิพานิชครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการท่านสุดท้ายครับแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้าน กุศกรน้อยครับส.จุลเสนเป็นฝ่ายชนะคะแนนหนึ่งเทพซากามิไปเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครับช่วงหน้ายังมีรองคู่เอกและก็คู่เอกของรายการมันครับเดี๋ยวกลับมาชม